ดึง เอาเจ็บคอ
เจอนะ
รูปรูปรูปออก
วิไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้ยใหญ่เลย
ถ้าคุยกันอยู่ออกพิษค่ะ
ออกลูกกิน
จกคอ
โอ้ยตัวใหญ่แห้งตัวนี้
อืม
เพราะออกยาก
เอาปกติมันหนาหัวปอนแต่
เอาขาหนาวอ่ะอันมันออกพิษขาคันดินตามมาตายได้
มัน
นี่ไงเขาซึมหาย
แต่พอหมูเยอะเขียวนะตัวนี้เนาะ
โอ้ยกว่าจะออกนะมันแบบ
ล้วงล้วงล้วงปากไว้
ตาย
ได้ จบไปไม่ต้องไปทำงานฟาร์มไม่ทำงานอบตพอ
แม่นอยู่
อบตเฮ็ดตำแหน่งอะไรครับ
ยังไม่ถ่ายนะเอานั่นเอายัดเข้าไปใหม่ ถ่ายไม่ทัน
พนักงานบัญชี
บอกให้มันกลับเข้าไปใหม่
ไม่ชอบเลยหลักการฉลาดแล้วมันจะ
เอาหมูตัวนั้นออกสองตัวแล้วสิ
นัด
ไม่ตลกปะเนี่ย
ไหนไหนไหน
หยอกอ่อน
รอดไหม
ดึงไม่นั่งออกนะ
มาไม่อาบน้ำมา
เดี๋ยวมันออกเอง ไม่มีเขาดึงออก
เหรอ
อืม
ไม่มันก็ยังมันจะแห้งหลุดเองตัว
โอ้ตาเลย
มันจะหลุดเอง
กว่าจะสอบได้ อำเภอละหนึ่งคน
แม่
เราว่าถ้าจบไปก็จะไปขายก๋วยเตี๋ยวขายขนมต้ม
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้
คิดดีเหรอ
อืม
ไอ้ข้าวราดแกงคือหมาตัวผู้แต่ว่า
เนี่ยตรงเนี้ยนะ
ขายถั่วต้ม
ข้าง
ถั่วต้มค่ะถั่วต้ม
อืมถั่วต้ม
หาโจด่าเนี่ย
ว่าจบไปเป็นแมงดาว
มึงอะ
พูดไป
จะมีหน้าโง่เนี่ยเนี่ย
คิดอะไรได้ก็พูดไป
เนาะ
ตัว
มึงว่ามันรำคาญไหม
ไม่หรอกว่าแม่งชอบ
เออ
แม่งชอบงาน
นะ อืม
อำเภอละหนึ่งคน
นักวิชาการไม่มัน
มันประจำการคนหนึ่งต่อหนึ่งอำเภอ
ไป
โอ้ยสบายอย่างนั้นน่ะ
หนึ่งคนหนึ่งตำบลหนึ่งคนหนึ่งอำเภอ
ไม่ต้องกลัวนะ
ปล่อยไม่เป็นไรหรอก
มั้ง
สบาย
ไม่ว่าจบไปทำอบตดีกว่า
ไปไปไหนเยอะ
ปล่อยเขาแบบ
เออไปหาเห็ด อบต
ราชการจะได้เงินหารกันหาไปถ้ายิ่งรักอยู่ก็เลย
ได้ไหม
มันยิ่งรักพอดีเกษียณห้องสี่ปีพอดี
วิ่ง
ช่วงนั้นพลัดต้องโชว์ราชการเงินหาพอดี
วิ่งอ่ะ
คือแหละว่าขนาดเทอมนี้คิดรอดมาพูดว่าสี่ปีแล้ว
ผมจะไป ผมจะไปขายเอ็มวีแล้ว
เออเอามงกุฎเพชร
นะแต่ว่ามันลำบากใจอยู่เทอมนี้
เอาเอาเอาเพชรบริหาร
อ่ะอ่ะ
ตัวหนู เพชรบริหารรายได้ล้านกว่า
แต่มันสิออกมันก็บ่บอกเขาเนาะ
เอา
เอา แต่เขาเอาโทรศัพท์ช่องเป็นหาที่พวกนี้บอกแล้วจับเขายัดเข้าไปเลย
หน้าขาขาหน้า
ไม่เคยแข็งแรง
จับไหม
หน้าขาหลังนะครับ